สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีเถาะค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถ้าหากมีเสียงซ่าๆอะไรออกมาตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ ตอนที่อาจารย์อ่านคลิปอยู่นี้นะอ่ะอาจจะไม่รำคาญเนาะแต่น่าจะฟังรู้เรื่องว่าใส่ไมค์อยู่นะ เดือนนี้ ในเรื่องของการงานนะคะ มัน <laughs> มันมีลักษณะของการอ่าเขาเรียกว่ามืดแปดด้าน มืดแปดด้านเลยมืดตึบเลย เดือนนี้ จะทำเป็นเล่นไปล่ะ ห้ามทำเป็นเล่นไป แต่สามารถที่จะรีแลกซ์ได้กับความเครียด กับปัญหาที่เข้ามาเราควรจะรีแลกซ์อย่าทำเป็นเล่นให้รีแลกซ์ได้นะคะ จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนงานของคุณตรงนี้ควรจะเป็นเรื่องของ การมาทำออนไลน์ค่ะ จุดเปลี่ยนเลยนะ พยายามหน่อย มองหาลู่ทางและช่องทางหน่อยนะคะ ขยันอย่างเดียวไม่พอแล้วค่ะ ต้องมีอุปกรณ์ มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ ตั้งใจ ตั้งใจทำงานและที่สำคัญ และที่สำคัญที่สุด คุณต้องไม่เครียด นะ อย่าเครียดนะ ปัญหาเยอะนะคะ นะ พูดคุยค่ะ พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคตินะคะ หาองค์ความรู้ใส่ตัว เพื่อจะพลิก พลิก ตัวเองกลับขึ้นมาอยู่จุดเดิมให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ แต่ดูถ้าคุณจะทำได้และทำให้ดีด้วยนะคะ ฝนอาจจะตกหนักเลยนะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ แต่ว่าสมาธิอาจารย์มาแล้ว ก็ต้องอัดเลยนะ ต่อไปเรื่องของการเงินกันบ้าง เดือนนี้ก็ทรงตัวค่ะ ทรงตัว แต่คุณต้องประหยัดนะคะว่าจะใช้จ่ายมั่วๆไม่ได้ ทำไมตามใจตัวเองไม่ได้นะคะ เดือนนี้ต้องประหยัดนิดนึงนะคะ มันจะมีเรื่องของการเงินที่เข้ามาคือเรื่องของหนี้สิน เรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันรัดตัวเราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอ่ารู้ที่จะอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้จ่ายให้เป็นอะนะคะ อันนี้ตรงนี้ค่ะ น้ำค่ะ ไฟค่ะ ใช้หนี้ค่ะ บ้านค่ะ รถ อ่ะ เรียงเรียงเรียงกันเลย ทำบัญชีกันไป นะคะ แล้วคุณก็จะ ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ นะ ใช้โทรศัพท์ ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้สื่อ ต่างๆเข้าช่วย จะรอดนะคะ นะ <laughs> อ่ะ เรื่องการเงินก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปเรื่องสุขภาพเดือนนี้ อืม ก็อย่างที่บอกไปคุณก็แอบมีความเครียดปวดหัวปวดหัวหน่อยนะคะ แล้วก็อ่า บางจังหวะอาจจะปวดออกหูออกตา ซึ่งจ้องหน้าจอนาน ก็ปรับโหมดค่ะ เป็นโหมดถนอมสายตานะ เราจะไม่ดูแสงสีฟ้า เราจะดูแสงสีเหลืองอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่า คือใหม่ๆมันก็ไม่ ไม่ ไม่ชอบนะ ตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ชอบนะ ปรับเป็นโหมดถนอมสายตา แต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ ชินแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ปวดตาเลย ไม่ปวดตาเลยก็ ใช้โทรศัพท์กับแท็บนะคะ เป็นโหมดถนอมสายตาหมดเลย รู้สึกตาก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะคะ ถ้าปวดหัวก็กินยาก็หายเนาะ เดือนนี้สุขภาพก็มันมีความเครียดมันมาปะปนนะคะถ้าหากมันผ่านพ้นเดือนนี้ไปมันก็น่าจะโอเคดีแล้วนะคะ เป็นแค่เดือนนี้เดือนเดียวเองนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยคลิปนี้คงจะไม่พูดเร็วมากเกินไปใช่ไหม รู้สึกว่าทำคลิปช่วงนี้พูดเร็วมากเลย คือมันฝนมันตกมันเร่งอะ <laughs> มีความรู้สึกว่ามีจังหวะมันมาเร่งอะไรไม่รู้นะอ่ะต่อไปเรื่องของความรักค่ะคนโสดเดือนนี้เหมาะสำหรับการที่คุณจะ เคลียร์ปัญหาชีวิตของตัวเองมากกว่าที่จะมีคู่ นะคะคนถ้าหากว่าเหงาควรจะมีเพื่อนคุยดีกว่าอย่าเพิ่งมีผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนค่อยว่ากันเนาะ นะไม่ดีนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ ยังไงล่ะ ถ้าหากมีปัญหากันนะคุณจะต้องอ่าหยุดนิ่งก่อน หยุดการเอาชนะกันเอาไว้ก่อน นะหยุดการเอาชนะกันไว้ก่อนนะเพราะคุณยังไงคุณ โอ้โหคุณแรงอยู่แล้วเดือนนี้แล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเราใจเย็นกว่าเราสามารถคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าเราจะถือไพ่ที่เหนือกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเราต้องหยุดปากหยุดคำของเราแล้วก็เพื่ออ่าไม่ให้อ่า สถานการณ์นั้นบานปลายออกไป นะ เอาอย่างนี้แล้วกันเดือนนี้คนมีคู่ แต่ยังไงก็ดีไม่ดีกันค่ะธรรมดาคู่กับคู่อ่ะมันเล่นกับฟันอ่ะมันก็ต้องทะเลาะกันอยู่แล้วมันจะลงรอยกันไปซะทุกเรื่องเออออหอหมกกันไปซะทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ ลูกคนละพ่อละแม่มาอยู่ด้วยกันนะคะนะอ่ะบทสรุปในหน้าไพ่นี้นะ อ่าคุณต้องหาจุดเปลี่ยนของคุณให้ได้ จุดพลิกผันชีวิตของตัวเองให้ได้นะคะซึ่ง แน่นอนเราไม่เคยคิดที่จะทำแบบนี้หรอก เชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะทำมันได้ดีนะคะ นะ ร่าเริงแจ่มใสหน่อยแต่อย่าทำเป็นเล่นร่าเริงแจ่มใสได้อย่าทำเป็นเล่นนะคะลุยสู้ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วคุณจะรอดพ้นคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ นะคะ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะว่ายุคนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงจริงๆบางคนน่ะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองอ่ะแต่มันก็จะเริ่มถูกบังคับให้เปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้าแล้วนะเพราะเราจะค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไงแต่ บางคนเขาไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าจบสิ้นมันเป็นยังไงก็เลยไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ขอให้คุณเริ่มปรับเริ่มเปลี่ยนตัวเองได้แล้วนะคะมองการไกลด้วยนะ อ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ